สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่านะครับผม วันนี้แซมมี Benz E-Class มาแนะนำหนึ่งคันนะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้เป็น Benz E สามห้าศูนย์ อี นะครับผม เป็นตัวชุดแต่ง เอ เอ็ม จี นะครับ Plug-in Hybrid นะคันนี้ รถปี สองพันสิบแปด นะครับ คันนี้นะ เลขไมล์เพียง ห้าหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ คันนี้รถเกรด A นะ นี่เลย สวยๆเลยสีดำสนิทนะ ดู สวยมากนะดูกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะ กล้องหน้านี่เนี่ยสวยมากดูกระจังหน้า พรีเมียมมากนะครับผม นี่นะ เซ็นเซอร์หน้า หก จุดนะครับ ที่แซมเห็นเนี่ยจะมีอยู่เนี่ยตรงกันชนหน้าเนี่ยเนี่ยดูตรงกันชนหน้าเนี่ยหกจุดเลยนะ สวยมากนะครับผมนี่ดูเครื่องยนต์นะครับ เป็น Plug-in Hybrid นะ นี่ เครื่องยนต์ สองพัน ซีซี นะ คันนี้นะ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้าเลยนะ ดู นี่นะ สวยๆเลยดู ซอกต่างๆ สวยงามนะ ดู เนี่ย เนี่ยเลี่ยมเลยนะ ถึงเป็นรถยุโรปก็ต้องมีรอยอาร์คเอิร์กนี้เหมือนกันนะ นี่ หัวนงหัวน็อตเนี่ย สติกเกอร์ มอกอยู่เนี่ยเห็นไหมหัวน็อต ไม่มีรอยล้ม ไม่มีรอยไข เช่นกันนะ ดู นี่นะ นี่เหมือนกัน เหมือนรถญี่ปุ่นเหมือนกันเนี่ยเนี่ยนะครับ เนี่ยดูมาร์คเมิร์กต่างๆ เหมือนกันนะครับ เนี่ยแล้วก็มีเนี่ยฝา Mercedes-Benz นะ เนี่ยนี่ไม่มีรอยแกะนะ มาปิดก่อน ขออนุญาตปิดนิดนึง มา นี่นะ สวยงามมากนะครับผม ดูไฟหน้าเนี่ยสวยเลยนะครับเนี่ย โอ้เต็มระบบเลยนะ ให้ดูรอบคันก่อน มาให้ดู อืม นี่ คันนี้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับผม เซ็นเซอร์หลังอีก หก จุด เป็นทั้งหมด สิบสอง จุดเลย เยอะไปไหนนะ เยอะมากนะครับผม นี่นะ อืม มา เดี๋ยวไล่ไปเรื่อยๆนะ ไล่ไปเรื่อยๆนะ มาลองดูยางกันนิดนึง ยางมิชลินนะครับผม นั่น ยางมิชลินด้วยนะครับผม พามาซี่สามนะครับ ยางปียี่สิบสี่ด้วยนะ ขอบ สิบเก้า นะครับ สองสี่ห้าทับสี่สิบ ขอบ สิบเก้า นะ นี่ อี คิว Power นะอะไรนี่ก็กล้อง เนี่ยกล้อง สามร้อยหกสิบ เลยรอบคันเลย มือเปิดก็เป็นตัว Smart Keyless นะครับผมนะดูภายในซะก่อน หรูหรา จัดๆเลยนะครับผม มีตัว Memory Seat ด้วยนะครับ เป็นเบาะหนังสี ช็อกโกแลตนะครับผมหรือว่าสีน้ำตาลแดงนะ แผงข้างเช่นกันด้วยเนี่ย นะเนี่ยดูเหมือน ลายเหมือนเป็นลาย Kevlar เลยเนี่ย ตัวนี้เป็นเครื่องเสียงเนี่ยเขาพิมพ์ว่าอะไรครับ ไม่มั่นใจนะเนี่ยอันนี้ setup นะครับผมตัว Memory Seat ต่างๆนะครับ นี่ Central Lock นะครับกระจกอัตโนมัติพับไฟฟ้าทั้งหมด อันนี้คือเป็นปุ่มเปิดฝาท้ายนะครับผม เดินด้ายสีน้ำตาลเช่นกันนะเออลืมแจ้งไปมีตัวซันรูฟด้วย นี่ซันรูฟนะนี่ซันรูฟ มาเท่เลยนะดู อย่างเท่เลยนะ ซันรูฟมาเราลองดูภายในกันนิดนึง คอนโซลก็เป็นลาย Kevlar เลยเห็นไหมนี่ แต่ว่าตัวช่องแอร์เนี่ย จะเป็นสีดำเงานะครับนี่ Kevlar เลยโอ้สวย สวยงามเลยนะครับผม สวยๆนะ อืมมาเนี่ย ฮึบอืม อ่านี่ เลขไมล์ก่อน ห้าหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะครับคันนี้นะเลขไมล์คันนี้นะ ห้าหมื่นแปดพัน เท่านั้นนะครับผม นี่ พวงมาลัยก็หุ้มหนังนะ ยังไม่เงาเลยพวงมาลัยนะครับเพราะวิ่งน้อยเนาะ นี่นะ สวยๆเลย นะครับผมนี่ หน้าจงหน้าจอวิทยุนี่ นี่นะ <coughs> นี่สวย เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนมุมมองหรือว่าดูกล้องได้นะครับผมกดไป เดี๋ยวนะ อ่านี่เราดูทิศทางกล้องได้ เดี๋ยวไล่มา อ่านี่กล้อง อันนี้กล้องหน้า นะครับกล้องหน้า นี่กล้องสามร้อยหกสิบ นี่กล้องหลังนะครับผม นี่นี่นะนี่ สวยๆเลย มา แล้วก็เราสามารถที่จะดูในส่วนของ ตัวเปลี่ยนโหมดได้นะครับ นี่ Eco Mode Comfort Sport Sport Plus Individual นี่มันก็จะเปลี่ยนตามเนี้ย เนี่ย เปลี่ยนตามนี้นะ แซมต้องออกตัวก่อนนะว่าข้อมูลของรถยุโรป ไม่แม่นเลยนะครับก็ใครพอมีความรู้ก็พิมพ์มาแจ้งแซมใน inbox ได้นะถ้าเกิดข้อมูลมันผิดพลาดหรือไม่ครบถ้วนนะเนี่ย พวกเนี้ยแซมก็ยังโอ้เนี่ย สวยๆเลยนะครับกุญแจอ่ะ นาฬิกานะนี่นี่ก็ช่องใส่ ก็มีตัวชาร์จด้วย ยู เอส บี กุญแจมีอยู่สองชุดนะครับผมใส่แก้วได้สองตำแหน่งนะ ตรงนี้นะครับผมอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มควบคุมในเรื่องของตัว หน้าจอของตัว วิทยุต่างๆแล้วก็โยก <coughs> โยกเอา เนี่ยโยกได้นะตามนี้มี Navigator ด้วยลองกดดู อ่านี่มี Navi นะตอนนี้ เนี่ย เราก็เลื่อนสไลด์ได้ตามเนี้ยแล้วแต่เรานะครับผมนี่นะ ปิดวิทยุก็กดตามนี้เลยอ่ะปิดละนะปิดเลยนะ ที่เท้าแขนก็จะมีช่องใส่ในส่วนของ ยู เอส บี อีกสองจุดนะครับผมอันนี้อะไรเอ่ย เอส ดี card ยู เอส บี สองจุดนะ อันนี้ก็จะเป็นมีเหมือนมีพรมอยู่นะครับ มาลองดูเล่มกันนิดนึงดีกว่านะ ปีหนึ่งแปดนะครับคันนี้เบนซินไฟฟ้าสองร้อยสิบเอ็ดแรงม้า หนึ่งพันเก้าร้อยซีซีก็คือ สองพัน นะครับ อาคเนแคปิตอลนะครับอันดับที่หนึ่งเหมือนเดิมนะ ภาษีดูซิปีเท่าไหร่เอ่ย สี่พันห้าร้อย บาทนะภาษี สี่พันห้าร้อย บาทนะครับผม มา ไปกันต่อนะครับ อึ๊บ อืม อืมมา ด้านท้ายก็ได้แอร์ด้วยแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านท้ายนะแล้วก็ปรับ อุณหภูมิได้เนี่ยนี่ด้านซ้ายอุณหภูมิด้านขวาเป็นความแรงของตัวพัดลมนะระดับความแรงนี่ นะอันนี้ก็ปิด ต่างๆนะครับผมนี่โอ้ สวยเลยนะครับ เบาะหลัง ค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับผมสวยสวยนะครับ แล้วก็เหมือนมีม่านอ่าใช่ด้วยมีม่าน มีม่านปิด นะครับมีม่านด้วยนะ ในส่วนของผ้าหลังคาสีดำทั้งหมดนะครับนี่ นะครับ อืม อืมนะ ด้านท้ายนะครับจะได้ฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับผม E สามร้อย E สามห้าศูนย์ E นะ มาเปิดฝาท้ายก่อน นะ ก็จะมีชุดเนี่ยตัว ปลั๊กชาร์จนะครับผมนี่ นะ แล้วก็มีอะไรพวกเนี้ย ถังดับเพลิงอันนี้น่าจะเป็นพวก อะไรเอ่ยตาข่ายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะอะไรอ๋อชุดอุปกรณ์ ปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะ นะ นี่ นะก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่ กดก็กดอันนี้เลยฝาท้ายไฟฟ้านะแล้วก็มีเนี่ยไฟสีแดงๆด้วยเวลาฉุกเฉินกดไป นะ คันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ ถือว่ายังสวยเลยนะ ไฟท้ายสวยๆนะ ยางข้างหลังก็เป็นของมิชลินเช่นกันนะครับผมยางปียี่สิบสี่เหมือนกันนะ ดอกแน่นมากนะครับ อืม เนี่ย สวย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 นะ สวยสวย ใครมูมีใครมีข้อมูลเพิ่มเติมยังไงก็ แจ้งแซมได้ในทาง inbox นะครับ ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะ เพราะว่าแซมไม่มั่นไม่แม่นจริงๆนะสำหรับรถยุโรปเนาะปกติก็จะเห็นเห็นอยู่ก็พวกพวกโตโยต้าเนาะหรือว่าอีซูซุนะ ยังไงใครพอทราบว่าข้อดงข้อดีจุดเด่นอะไรยังไงก็ พิมพ์มาได้เลยนะ แต่ที่แซมรู้คือมันสวยมากรู้แค่นี้ตอนนี้นะครับเนี่ย ดูสวยจริงๆนะครับผมเนี่ย สวยมาก ดูเบาะคนนั่งนี้เนี่ยสวยเนี่ย อะไรต่างๆเนี่ยสวยเลยซอกเซิร์กสวย นะครับผมอ ลองดูนะครับลองไว้เป็นตัวเลือกดูเนาะนานๆแซมจะ เห็นรถสวยๆไม่น้อยๆแซมก็เลยขออนุญาตมานำเสนอมาแนะนำเฉยๆนะ เป็นตัว Benz E สาม ห้า ศูนย์ E ชุดแต่ง เอ เอ็ม จี นะครับ ตัว Plug-in Hybrid นะ ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ ห้าหมื่นแปดพัน ราคานะครับผม หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะ คันนี้นะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ รถเกรด A ไมล์น้อยนะ คันนี้สวยงามนะครับผม ลองดูครับ ใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมหรือ ใครอยากสอบถามรายละเอียดรถเพิ่มเติม ลองโทรมาที่แซมได้ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากเบนซ์คันนี้ไว้ด้วยนะครับ ไปแล้วทุกคนสวัสดีครับ สวัสดีครับ